สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาชำแหละไฟฉายจีนกันครับ อันนี้ใช้ไม่ได้แล้วสวิตช์เลื่อนไม่ไปแล้ว เสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับ ชาร์จแบต อันนี้เสีย แต่หลอดยังดีอยู่ ผมจะเอาหลอดมาเปลี่ยนหลอดนี้ ความตั้งใจนะครับ เพราะว่าหลอดนี้เสีย อันนี้ อันนี้หลอดนี้เขาใช้ได้ และแบตเตอรี่ตอนนี้เก็บไฟไม่อยู่แล้ว น่าจะน้ำยาแบตเตอรี่หมด แต่ว่าผมไม่ใช้แล้วครับ ก็น่าจะต้องเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่ เป็นแบตธรรมดาหรือว่าจะไปซื้อ ของในเมืองไทยเปลี่ยนดูเดี๋ยวดูอีกทีนึงแบตเตอรี่จีนนี่เขาไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับ เนี่ย กี่โวลต์ก็ไม่บอกอะไรก็ไม่บอก สุดยอดจริงๆเลย เอาเป็นว่าผมจะตัดระบบชาร์จทิ้งนะครับ นี่ตัดทิ้งเลย ไม่ใช้ผมจะลองใช้แบตเก้าโวลต์ดู เมื่อกี้ลองแล้วแหละ จะเห็นผลแล้ว ต่อเข้าไป โอ้โหครับท่านผู้ชม อย่างเงี้ย จบ เดี๋ยวดวงนี้ มันเสียอยู่ จะต้องเปลี่ยนหลอด นี่ เลื่อนมาไม่ติด ขาวบวกแน่นอน ดูหัวแรงผมสิ อืม มันไม่ได้ดังใจเลย เดี๋ยวเอาหลอดนี้มาต่อเลยครับ แต่สามเส้นนี่สิ กำลังงง อ๋อ นี่กราวครับ นี่กราว วี ดี ดี หนึ่ง อันนี้ วี ดี ดี สอง อ๋อ อาจจะ คือไฟบวกทั้งคู่แต่ว่า สว่างมาก สว่างน้อย นี่ เอากราวเข้าไปก่อน เสร็จแล้วต่อไฟ อยู่ที่ว่าจะเลือกเส้นไหน ไฟบวกที่มาหลอดนะครับ เดี๋ยวลองดู เลื่อนสวิตช์ไปที่หลอด เออ เดี๋ยวเราก็ต่อไฟ อันนี้ขั้วลบ นี่ขั้วลบ ต่อเข้าไปก่อน ต่อไงอ่ะ มันไม่มีขั้วครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตัดเลยครับ เกะกะ ตอนนี้ผมต่อ แบตเตอรี่ เก้า โวลต์เข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะลอง เสียบ ต่อสายเข้าไปหลอด เข้าไปที่ วี ดี ดี หนึ่ง ติดนะครับ เข้าไปที่ วี ดี ดี สอง คราวนี้ก็ต้องเลือกแล้วว่าอะไรสว่างกว่ากัน อันไหนสว่างเอาอันนั้นนะครับ นี่ผมเช็คแล้ว อันนี้ วี ดี ดี หนึ่ง วี ดี ดี สอง จะสว่างกว่า ครับ เห็นไหมครับ อันนี้หนึ่ง สอง อันนี้สว่างกว่า เพราะนั้นผมจะเชื่อมกับขั้วนี้เลย เรียบร้อยครับ สรุปครับ เราทำอะไรไปมั่ง หนึ่ง ปลดสายชาร์จ หรือระบบชาร์จจากไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ออก แล้วก็ทิ้งแบตเตอรี่ของเดิมเขาสองตัว แทนด้วยแบตเตอรี่ เก้า โวลต์ แล้วก็เปลี่ยนจากหลอดเดิมของเขาที่ขาดนะครับ เป็นหลอดอันใหม่ซึ่งเก่ามาจากดวงนี้ อันนี้มันใช้ไม่ได้แล้ว สวิตช์มันตาย ก็เลยเอาหลอดนี่มาเปลี่ยนให้เขาตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็จะประกอบนะครับ โดยใช้แบตเตอรี่ เก้า โวลต์เลย เมื่อเวลาแบตเขาหมดก็ต้องเปลี่ยน แต่ไฟฉาย แอล อี ดี นี่มันไม่ค่อยกินไฟครับ คือซื้อมาแล้วซื้อแบตเตอรี่มาแล้วจะคุ้ม ตอนนี้ผมตัดสินใจ ใช้ตะกั่วเชื่อมเข้ากับแบตเตอรี่เลยครับ เดี๋ยวผมจะประกอบสว่างมากครับ เมื่อกี้ลืมใส่สวิตช์ครับ ใส่สวิตช์เข้าไปแล้ว ก็จะกดง่ายขึ้นครับ นี่ผมลองถอดเล่นๆดูครับ ถอดดู ตัวนี้ตัวที่เสียคือสวิตช์ แล้วก็แบตเตอรี่นี่แน่นอนเลย หลอดเราเอาไปใช้แล้ว สายไปหลอดนี่ มีสามเส้นกราวเส้นหนึ่ง เส้นไฟ รีเส้นหนึ่ง เส้นไฟแรงเส้นหนึ่ง ไม่รู้เส้นไหนต้องวัดโวลต์เอา วัดโวลต์เอา นี่ ก็มีแค่นี้ครับ นี่ปลั๊กไฟบ้านเข้ามานี่ดูน่าอันตรายนะ เนี่ยแล้วอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย อุปกรณ์นี้ก็เป็นแผง Rectify นะครับ Rectify จากไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์เป็น เป็นน่าจะ อันนี้เขาออกมาแค่สองโวลต์เอง ไม่ใช่ วี หนึ่ง วี สอง ครับ อาจจะมีหกโวลต์ขึ้นน่ะ หกโวลต์ เก้าโวลต์ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เราไม่สามารถที่จะวัดโวลต์ได้ เพราะ เขาหมดเกลี้ยงแล้ว และเขาก็ไม่บอกว่า กี่โวลต์ครับ ไม่มีอะไรเลย อันนี้เคยเห็นบางคลิปเขางัดออกมาแล้วเติมน้ำ น้ำกรดเข้าไปนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย เปิดหัวออก แต่อย่าไปทำนะครับ ไม่คุ้ม ถ้าเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนนะ ถ้าจะเอาดีเลยนะ ก็ไปซื้อแบตเตอรี่ที่ ที่ชาร์จได้นะ มา สักก้อนหนึ่ง ซึ่งก็คงหลายสิบอะ แปดสิบเก้าสิบบาทถึงร้อยสองร้อยอะไรเงี้ย หรือใครที่มีแบตเก่าๆนะครับ ที่ไม่ใช่ของจีนนะครับ เอามาใช้ได้ แล้วก็ อันนี้ สวิตช์นี่ต้อง ต้องเปลี่ยน ดูแล้วไม่คุ้ม โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นการ ดี ไอ วาย เล่นๆ ถ้าว่างนะครับ เล่นได้ สำหรับคนที่ชอบทางด้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ จบครับ ลาท่านผู้ชมไป เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่